เดินมาจากที่พักของเราที่พักของเราอยู่ทางนี้นะครับเออไม่ไกลเนาะ
ประมาณโลหนึ่ง
โลเดียวเอง เดินมาก็ครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะครับ เดินดูวิวเมืองไปเรื่อยนะครับ เดินไม่ยากเดินง่ายนะครับผม
ระหว่างที่เรารอขึ้นรถเพื่อไปทัวร์ DMZ เราก็มาถ่ายรูปเล่นที่หน้าตึก ดี ดี พี กันครับ
Hello.
Hello.
Yeah, this
Ah, number two.
number two.
Okay.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูเก้าแล้วนะครับ
ใช่
อืมก็เจอผู้ร่วมทริปนะครับของเราเยอะเลย
ใช่แล้วก็ไกด์เขาก็มาแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ไกด์มาแล้ว
เช็คชื่อไปเรียบร้อย
มาก่อนเวลาด้วยนะครับ
ใช่ ตอนนี้หกโมงครึ่ง
อืม เนาะ ไม่ fix it, not fix the seat. We can we can sit every seat, right?
Ah, no problem.
Thank you. Yep. ไปเลือกที่นั่งเอาแบบวิวดีๆ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงเดียวนะครับ ต่อจากนี้เขาจะไปแวะเราอีกประมาณ สอง จุดนะครับ คาดว่าน่าจะเต็มรถแหละ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม
จุดนี้เป็นจุดที่ไกด์นะครับจะลงไปออก boarding เพื่อขออนุญาตเข้าพื้นที่ DMZ จากทางทหารนะครับผม และเป็นจุดเที่ยวที่ หนึ่ง และสองเอ่อ Freedom Bridge นะครับและ Unification Bridge นะครับผม
นี่นั่งรถทัวร์คันด้านหลังมาสีเขียวๆนะครับ นั่งมาแป๊บเดียวเนาะประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ ทัวร์เยอะมากนะครับ เพราะว่าจะมีแค่ทัวร์เท่านั้นที่มาได้ครับ ก็เดี๋ยวเราเดินตามเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดินตามไกด์ไปนะครับผมนี่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ไกด์แยกเราเป็นสองฝั่งนะครับ <laughs> เป็นสองกลุ่มก็คือจะมีกลุ่มทัวร์ปกตินะครับ ซึ่งเราเป็นทัวร์ปกติเนาะ
อืม
แล้วก็กลุ่มทัวร์ที่มีบวก special
กอนโดล่า
special กอนโดล่านะครับกอนโดล่าเนี่ยเมื่อกี้คุยกับไกด์ละ
อืม อืม
กอนโดล่าก็คือแค่กระเช้านั่งจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง
อืม
เพื่อดูวิวแค่นั้นเอง
แล้วก็มีคนถามไกด์ว่า recommend ไหม
เออ
ไกด์บอก ไม่
<laughs> เออ
เอาแล้วเราจะซื้อเพิ่มทำไมล่ะ
แล้วจะแล้วจะขายทำไมวะสงสัยมันเป็นแบบ
เออ
option อ่ะ
อาจจะเป็น option เขาบอกว่าทัวร์หลักของเราคือ
เขาบอกว่าเป็น option ให้ให้ขาย
ทัวร์หลักของเราที่ DMZ นี่แหละแต่ว่าถ้าคุณอยากจะซื้อเพิ่มก็ไปดูวิวนั่งดูวิวไปกลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ ไม่เอาก็ไม่เป็นไร ทัวร์ไม่ได้ recommend <laughs> แต่มันเป็นอาชีพเขาอ่ะ
<laughs> ก็
เออ
อ่าแต่เขาก็พูดตรงดีนะ
เออ ตรงดี ทีนี้ตอนนี้แปดโมง
อืม
นะครับเขาบอกไกด์บอกว่า เดี๋ยวมาเจอกันเก้าโมงสี่สิบ
เพราะว่าเก้าโมงออฟฟิศเนี่ยจะเปิด
เออ
แล้วเขาก็จะไปลงทะเบียนอะไรให้ให้เราเรียบร้อย เอาพาสปอร์ตเราไปแล้วนะ
ใช่
ตอนนี้คือเราสองคนไม่มีพาสปอร์ตนะ
อ่า
<laughs> ยังไงก็ตามเก้าโมงสี่สิบแหละ ต้องกลับมาเจอเขาจุดนี้ค่ะ
ใช่ เนี่ย จุดนี้
อืม
ตึกนี้นะครับก็คือจะมีอาหารขาย ใครไม่ได้กินข้าวมาก็กินข้าวได้นะครับ
สอง
ชั้นสองชั้นหนึ่งมีหมด
ชั้นหนึ่งจะเป็น snack bar
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับผม นี่ เข้ามาในตึกแล้ว ก็จะมีห้องน้ำไปดูห้องน้ำก่อนปะ
อืม
แต่ยังไม่ปวดนะ
หมดแล้ว
เอาเหรอปะ ดูห้องน้ำกันครับผม สิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับผมตอนนี้ <laughs> ก็คือห้องน้ำโอ้ มาเดินสำรวจชั้นสองโอ้มีร้านอาหารเยอะเลยนะครับ เบอร์เกอร์ด้วย สงสัยเราต้องได้กินอาหารที่นี่แหละก่อนส่วนเสบียงในกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้เนาะตอนหิวบนรถนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีอาหารเที่ยงให้นะครับ โอเคก็จะมีอาหารอยู่ชั้นสองด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากชั้นสองนะครับข้างบนนี่เราจอดรถตรงนี้นี่เองนะครับผมแต่เหมือนตรงนี้ก็เห็นแล้วนะครับ
อืม
เนี่ย ไป เราเนียนไปกับกรุ๊ปอื่นก่อน <laughs> เป็นรั้วลวดหนามละเราข้ามไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำแต่ยังเป็นเขตของเกาหลีใต้อยู่
อืม
ไอ้ตรงนี้ทางรถไฟ
ทางรถไฟนี้จะเรียกอีกชื่อว่า Unification Bridge นะครับผม และส่วนใกล้ๆกันจะมีอีกสะพานไม้ชื่อ Freedom Bridge นะครับ
อืม
Freedom Bridge หมายความว่าเป็นสะพานที่ เดินแล้วห้ามกลับ
อืม
เมื่อตอนสมัยสงครามแลกเปลี่ยนเชลยศึกแลกเปลี่ยนเชลยกันอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะขีดเส้นสามสิบแปดน่ะเขาบอกว่าเอ่อถ้า ให้เลือกฝั่งให้ชาวเกาหลีแถวๆนี้เลือกฝั่งได้เลยว่าจะไปฝั่งไหนแต่ถ้าเลือกแล้วต้องห้ามกลับ
อืม
ถ้าเลือกแล้วเลือกเลยห้ามเดินกลับมา
ก็เลยเลือก Freedom เหรออ๋อ
ใช่เกาหลีถ้าเกาหลีใต้อยากไปอยู่เหนือตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไงใต้อยากไปอยู่เหนือก็คือไปได้เลยแต่ห้ามกลับเหนืออยากมาอยู่ใต้ก็มาได้แต่ห้ามกลับ
อืม อืม
ตอนนี้สะพานพังไปแล้วนะครับเนี่ยถูกทำลายละอ๋อนี่ไง ไอเนี่ย
คืออะไร
ไอนี่ไงไอไอ ไอ cable car กอนโดล่า
กอนโดล่า
อ่าไอกอนโดล่าเนี่ย
ไอเราก็เข้าใจว่ากอนโดล่าคือเรือ
ไม่ใช่ <laughs> เออเราก็เข้าใจว่าเรือเหมือนกัน
มันต้องเป็นเรือปะวะกอนโดล่า
เออ ช่วงระหว่างรอจริงๆก็เราก็มาดูแล้วล่ะดูด้วยตัวเองละพอดูจากกรุ๊ปทัวร์เดี๋ยวเราก็ต้องมาอีกดูสิมาเป็นกลุ่มเห็นไหม <laughs> เรามาจากด้านหลังเนี่ยเป็นตึกนะครับ ตึกตรงนี้ก็จะมีระฆังนะฮะระฆังด้านหลังนี้ก็เป็นระฆังสันติภาพนะครับ ก่อตั้งขึ้นก็คือเท่าที่แปลได้เนาะก็คือหลังจากที่แบ่งเหนือใต้เสร็จปุ๊บเนี่ยระบุตัวตนนะครับว่าใครอยู่เหนือใครอยู่ใต้เสร็จเขาก็สร้างระฆังนี้ขึ้นมานะครับ อืม จังยานอิมจินนะครับ เดี๋ยวมาอ่านดูก่อนเนาะว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นทางรถไฟนะครับเท่าที่แปลเมื่อกี้นะครับบอกว่าเป็นตัวแทนแต่ละชื่อเป็นตัวแทนสถานีนะครับ เดินมาเรื่อยๆก็ถึงตรงนี้นะครับที่จะเป็นรูปปั้นคู่ นะครับเป็นตัวแทนนะครับของหญิงชาวเกาหลีนะครับผมเดี๋ยวผมหาประวัติให้อ่านให้ฟังนะครับผม สมัยสงครามเอเชียแปซิฟิกคือญี่ปุ่นมาบุกเกาหลี
อืม
อ่าพอมาบุกแล้วมาเอ่อ ควบคุมเกาหลีอยู่ระยะหนึ่งณช่วงนั้นคือญี่ปุ่นเนี่ยทารุณกรรมกับผู้หญิงเกาหลี
อืม
เยอะเรื่องเกี่ยวกับทางเพศ
อืม
อ่าเขาก็เลยทำ ผู้หญิงสองคนนี้ไว้เพื่อให้ระลึกถึงว่าเออ ในอดีตที่ผ่านมานะผู้หญิงเกาหลีเคยถูกทำแบบนี้มา
อืม
นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ไกด์เราถึงเวลาแล้วนะครับเก้าโมงสี่สิบ ตอนนี้เราเดินตามไกด์เราอย่างเดียวนะครับ ไป
Get in the shadow. Get in the
เฮ้ย
Uh, get in the shadow, shadow.
รอละ ก็ ไกด์อธิบายนะครับคร่าวๆว่าจะพาไปห้าจุดนะครับ
ใช่
เมื่อกี้ที่พาไปนั่นคืออนุสาวรีย์นะครับมีสองจุดนะครับ คนเกาหลีเหนือนะครับที่เขาข้ามมาแล้วเขาตัดสินใจที่อยู่เพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเขาเป็นเด็กนะครับเขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีบ้านแล้วไม่รู้จะกลับไปทำไมนะครับเขาเลยขออยู่ที่นี่และทุกวันปีใหม่และวัน
Thanksgiving
เอ่อ Thanksgiving เขาจะมาใส่ชุดฮันบกที่นี่
ใช่เพราะโดยปกติประเพณีของเกาหลีก็คือต้องใส่ชุดฮันบกไปไหว้พ่อแม่ตัวเองใช่ไหมคะแต่เขาไม่เหลือใครแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะใส่ชุดฮันบกแล้วมาที่อนุสาวรีย์นี้
นะครับ อืม ใช่ถูก
It is too long bridge, but seventy percent already destroyed. This is the other thirty percent. And at the time, over there, it was the North Korea. Not now, not now. Now the line a little uh, moved so by the U N. But at the time, the people who say yes, they closed the, the bridge, Freedom Bridge, and they say, I'm free.
อันนี้คือ Freedom Bridge นะครับผมตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เรามากันนะครับ ด้านซ้ายตัวนี้ของเราที่ป้ายนะครับจะบอกว่าทางซ้ายเนี่ยจะไปเกซองยี่สิบสองกิโลก็คือไปสถานีแรกนะครับเป็นฝั่งเกาหลีเหนือสถานีรถไฟแรกเลยถ้าข้ามไปนะครับผม ทางโซลนะครับไปแค่ห้าสิบกิโลเองไปทางขวานะครับส่วนทางด้านหลังเรานี่เห็นไหมเป็นหัวรถไฟนะครับ steam train นะครับผมซึ่งใช้ระหว่างเกาหลีเหนือและใต้นะครับสมัยก่อนเนาะแล้วก็ถูกถล่มนะครับผมอ่าถล่มเสร็จปุ๊บมันก็ไปจอดอยู่ตรงกลาง DMZ หลายปีมากจอดนานเลยนะครับไม่มีใครเข้าไปเพราะว่ามันเป็นเขตปลอดทหารเนาะจนต้นนี้นะครับต้นมัลเบอรี่เนี่ยมันขึ้น จนมันขึ้นแบบทะลุกลางรถไฟเลยกลางหัวรถจักรตัวนี้เลยพอมันขึ้นเสร็จปุ๊บทางเกาหลีใต้เขาสามารถไปเอามาได้เอาหัวรถจักรตัวนี้มาได้เขาก็เลยเอาต้นนี้มาด้วยนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับอืมเนี่ยทั้งเอาต้นไม้ที่ขึ้นแล้วก็เอารถจักรมาด้วยเอามาจัดเอามาไปวางไว้เป็นที่ระลึกให้เราได้ดูกันนะครับผมอืมนะ
แล้วริบบิ้นเนี่ยล่ะริบบิ้นนี่คืออะไร
ริบบิ้นก็คือคนเกาหลีเหนือ เนี่ยที่แต่ก่อนที่เขาอยู่ฝั่งนู้นเนาะแล้วพอเขามาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเขากลับไปไม่ได้อ่าเนื่องจากว่าตอนนั้นแต่ก่อนเขายังเด็กอยู่อ่าครอบครัวเขาถูกยิงถูก ฆ่าตายหมดเขาไม่รู้จะกลับไปทำไม
อืม
นะครับตอนที่ให้เลือกฝั่งอ่ะเนาะเขาก็เลยบอกว่าอ่าฉันอยู่นี่แหละฉัน
อืม
stay นี่ก็แล้วกันฉันกลับไปฉันก็ไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรเออก็เลย stay นี่ ทุกครั้งนะครับในช่วงปีใหม่ กับในช่วงเอ่ออะไรนะ
Thanksgiving
Thanksgiving เนาะ เขาก็จะมาเขียนข้อความในริบบิ้นนะครับผูกไว้บอกว่าฉันคิดถึงเธอฉันอยากไป เกาหลีฉันคิดถึงบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่บางคนก็คือ อายุเยอะแล้วตายไปแล้วก็มีแต่ลูกเขา หลานเขาลูกชายลูกสาวเขาก็มาเขียนต่อ นะครับเขาก็จะมาเขียนเออเนี่ยคิดถึงเกาหลีนะอยากให้อันนู่นนั่นนี่อันนั่นสันติภาพเร็วอะไรก็ว่ากันไป เขาก็จะเขียนไปเรื่อยนะครับเนี่ย นี่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆปีใหม่ทุก Thanksgiving ก็จะมีริบบิ้นใหม่ๆมามาผูก
มาเพิ่ม
ทุกๆครั้ง
ใช่ครับผมโอเคปะเดี๋ยวพาไปดูจุดถัดไปกันครับผม อืม อันนี้เป็นเงินเป็นเงินเกาหลีเหนือของจริงเลยนะครับเนี่ย ห้าพัน
หลังจากนี้เราเดินทางเข้าสู่พื้นที่ DMZ อย่างเป็นทางการนะครับ โดยระหว่างทางมีด่านตรวจอีกหลายด่านเลยจากทางทหารเกาหลีใต้อย่างเข้มงวด และในระหว่างทางงดถ่ายภาพนะครับ และจุดถัดไปที่เราจะไปก็คือหอสังเกตการณ์ Dora Observatory นั่นเองครับผม
Which began together with the sounds of the sky-high bombings.
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Dora Observatory นะครับผม เป็นหอเอ่อส่องนะครับ เนี่ยเกาหลีเหนืออยู่ใกล้ๆเราแล้วนะครับตอนนี้ ก็คือ ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เอาไว้ส่องนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ดูนี่นะครับเดี๋ยวผมให้คนดูเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับ
So now uh, we will watching the T V for three minutes, and after the watching, we'll go up there.
เนี่ย
The last, last
ตรงนี้เป็น DMZ ฝั่งตรงข้ามเราเป็นประเทศเกาหลีเหนือนะครับ
better than here. So
เห็นไหมประเทศเกาหลีเหนือ อ๋อนี่ไงจะมีธงน่าจะมีธงอยู่ตรงนู้น
just say out what can you. Uh, first, try to find the nation route number one. Okay, this one, try to find the nation route number. Second one is the Gaeseong Industry Complex, Gaeseong City, with the small village. When you see the Gaeseong City, small village, you can see the North Korea people who are walking on the street. When you see the Gaeseong City, there is the propaganda. We are North Korea. There is the propaganda, the red big sentence. And number five is the North Korea first village, the Gijangdong village. You can see the, the flag. And number six is the South Korea last village.
South Korea <coughs> flag. Okay, number six. Last one is the J S A. Last seven is J S A.
เจ เอส เอ หรือ Joint Security Area นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เป็นที่ที่เป็นจุดประสงค์หลักของการมาของเราครั้งนี้เลยนะครับผม แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงณเวลานี้ทำให้ ยู เอ็น เนี่ยยังไม่อนุมัติเปิดให้ทัวร์ได้เข้าชมได้นะครับณตอนนี้ อาคารสีฟ้านี้เนี่ยเป็นพื้นที่เดียวนะครับที่กองกำลังเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยืนประจันหน้ากันนะครับ และแบ่งด้วยเส้นกั้นกลางนะครับเป็นเส้นขนานที่ สามสิบแปด นะครับ และอาคารสีฟ้านี้เนี่ยใช้สำหรับการเจรจาลงนามหยุดยิงนะครับเมื่อสมัยสงคราม และยังคงเป็นอาคารสำหรับเจรจานะครับระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้หรือ ยู เอ็น จนถึงปัจจุบันครับผม
자, okay, are you ready to go upstairs? Okay, let's go. Okay, there is better than here. Okay, let's go.
โอเคปะ เมื่อกี้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปส่องจริงๆ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้น บนสุดแล้วนะครับ ไม่ใช่ชั้นดูดาวนะครับผมเป็นชั้นที่เอาไว้ส่องนะครับ <laughs> สอดแนมนะครับแอบส่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนระหว่างที่รอกล้องเป็นฝั่งประเทศเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับดูดูวิว โน่น แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับฝั่งโน้น นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปส่องดู
บ้านเกซองที่เป็นของ
อ่า ไม่กี่เมตรไม่กี่กิโลนะครับ ก็จะเห็นแล้วประเทศเกาหลีเหนือ นะ มาเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู โอเคเดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะครับผมเนี่ยว่าจะเห็นอะไรไหมนู่นฝั่งเกาหลีเหนือนะครับนี่ส่องจากกล้องนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ นี่เจอแล้วเกาหลีเหนือนี่ธงธง นี่ธงเกาหลีเหนือนะครับ เห็นละ
Help you.
อ่า
Other, other one.
ไม่เห็นเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้ช่วยส่อง
Yes, they are walking on the street. This one, don't touch this one.
เขาบอกว่าเห็นคนเดินอยู่บนถนน
ใช่ เป็นคนประเทศเกาหลีเหนือ ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับนี่ตัวนี้เป็น Dora นะครับ observatory อะไรอย่างเงี้ย observatory นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปนะครับผมขึ้นรถทัวร์ก่อนนะครับเขามีเวลาให้แค่สามสิบนาทีนะครับ ไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ DMZ นะครับ นี่สิเราไปลงอุโมงค์มาตรงไหนตรงนู้นตรงนู้นเห็นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเนี่ยเราไปลงอุโมงค์มาตรงนู้น นะครับนะ เห็นไหม ไหนวะเห็นไหมนู่นๆตรงนู้นนะครับ อุโมงค์ก็มีความยาวประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปเนาะเอียงลงไปเลยนะครับแต่ข้างล่างอะเย็น อุโมงค์นี้นะครับถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยอุโมงค์เนี้ยถูกขุดโดยฝั่งทหารเกาหลีเหนือนะครับ แต่ทว่าทางการเกาหลีเหนือเองนะครับปฏิเสธว่าไม่ได้ขุดนะครับผม อุโมงค์นี้เนี่ยมีความยาวทั้งหมด หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ ภายในอุโมงค์สูง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับผม อุโมงค์เนี่ยมีความลึกลงไปใต้ดินนะครับถึง เจ็ดสิบสาม เมตรเลยทีเดียวนะครับผม มันถูกออกแบบมานะครับเพื่อเอ่อลักลอบนะครับเข้าเกาหลีใต้นะครับผมจากฝั่งเกาหลีเหนือเนาะ จากข้อมูลพบว่าทหารเนี่ยสามารถเดินทางผ่านอุโมงค์นี้ได้ถึง สามหมื่น นายต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวต้องขึ้นรถละ ไปเดี๋ยวต้องขึ้นรถละไป
อันนี้ก็เป็นจุดหมายสุดท้ายนะครับ แหล่ง point ที่ห้านะครับ ที่ทัวร์นี้จะพามานะครับ ก็ตามสไตล์ทัวร์เนาะ souvenir นะครับ <laughs> ใครอยากซื้อของฝากก็เข้าไปข้างในได้นะครับ แต่เราไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไกด์บอกว่าแนะนำไอติมนะครับ ไอติม soybean นี่คืออร่อยนะครับผม ก็เลยเอามาชิมดูอร่อยไหม
อร่อย เขาชื่ออะไรนะจังดังเหรอ
อืม
จังดัง soybean ไอศครีมอร่อยมากมันเหมือนกินงาดำอ่ะอร่อยอ่ะ
ใช่ ถ้วยเท่าไหร่
ผลิตภัณฑ์ร้อน
อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวหลังจากเราไอติมไอติมนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกลับกรุงโซลแล้วนะครับผม อ่า ก็เอ่อถ้าใครสนใจก็ลองลองหาทัวร์ดูนะครับ มีในหมดนะครับ แต่ต้องซื้อทัวร์อยู่ใน Klook นะครับผม search ได้เลยนะครับ DMZ นะครับผมเลือกเราก็เลือกได้เลยว่าอยากจะไปทัวร์แบบไหนนะครับเนาะอืมแต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมก่อนนะครับ เตือนไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ <laughs> ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็รอดูนะครับผมว่าเออเราจะพาทุกคนไปที่ไหนนะครับผมในคลิปถัดไปนะครับผมแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายอร่อยอ่ะ
<laughs>